สวัสดีค่ะ พบกับบ้านเลขที่ หนึ่งหกแปด Channel นะคะ บายแม่สดนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านไปปลูกหอมกินใบกันนะคะ หรือเรียกกันว่าหอมแบ่งค่ะ เดี๋ยวแม่สดจะปลูกแปลงนี้นะคะ แปลงนี้ว่างแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะพาไปปลูกจิงจูฉ่ายนะคะ ซึ่งเป็นพืชสมุนไพรค่ะ เราปลูกไว้แล้วนะคะ แต่เราจะทำการย้ายพันธุ์ไปปลูกอีกที่หนึ่งนะคะ ตามไปเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของรุ่นก่อนๆที่เราปลูกไว้นะคะ เหลือรับประทานเราก็จะเอามาแขวนไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อจะทำพันธุ์ในรุ่นต่อไปนะคะ วิธีการเลือกที่จะปลูกอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็คือเราต้องเอาเอามาแขวนไว้จนกว่าใบสีเขียวจะหายนะคะ ใบสีเขียวแห้งแล้วนะคะ เราถึงจะเอาไปปลูกได้ ส่วนอันนี้ค่ะ อันนี้ได้หัวเล็กๆ เพราะเราปลูกหลายที่นะคะ ก็ยังเขียวอยู่แล้วก็จะแขวนไว้อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะเอารุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ไปปลูกกันค่ะ เนี่ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เป็นผลิตผลนะคะ ที่เรานอกจากทานไม่หมดแล้วยังเก็บไว้ทำพันธุ์ได้ด้วยนะคะ เป็นผลิตผลของสวนหลังบ้านเลขที่หนึ่งหกแปดหมดเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเตรียมหอมที่จะปลูกกันนะคะ วิธีการก็คือเนี่ยค่ะ เราเด็ดหอมมานะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหอมมีสองอันอย่างนี้นะคะสองหัวติดกันเราก็แยกนะคะ ตัดก่อนนะคะ เราตัดปลายเล็กน้อยนะคะ ให้เห็นเนื้อหอมค่ะ นิดนึงนะคะ แล้วก็แยกค่ะ รากเราไม่ต้องดึงนะคะ เราจะเตรียมพันธุ์อย่างนี้ก่อนนะคะเนี่ยค่ะ เพื่อให้มันงอกเร็วนะคะ เพื่อให้มันงอกเร็วแล้วก็จะเตรียมอย่างนี้ไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงแปลงอันนี้เราไม่ต้องแช่น้ำนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเสียเวลามาช่วงนี้มีฝนตกเราก็ให้ฝนตกลงมาหรือไม่ก็รดน้ำเดี๋ยว สองสาม วันเขาก็จะแตกออกมาแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ หัวไหนที่สามารถแยกกันได้เราจะแยกเลยนะคะ เราไม่ปลูกเป็นกอ หอมพันธุ์นี้เป็นหอมกินใบนะคะ หรือกินหัวสีขาว ไม่ใช่หอมแดงที่ใส่ในพริกแกงนะคะ อันนั้นจะมีรสชาติที่ฉุนกว่า อันนี้ก็เหมาะสำหรับทำอาหารค่ะ เราก็จะใช้มีดหรือกรรไกรนะคะ ตัดนิดนึงค่ะ เอากรรไกรดีกว่าเนาะ ค่ะแม่สดไม่ได้ปลูกหอมเป็นเกษตรกรนะคะ ไว้ขายอะไรอย่างนี้แต่ปลูกไว้ใช้ในครัวเรือนเป็นสิบสิบรอบแล้วนะคะ ปลูกทีละแปลงค่ะเนี่ยค่ะ ทดลองผิดทดลองถูกมาแล้วนะคะ ก็ก็จะตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็แยกหัวออกมารากไม่ต้องตัดนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะตัดอย่างนี้นะคะ แยกออกมานะคะแกะเปลือกเล็กน้อยค่ะ เปลือกที่มันใกล้จะหลุดนะคะ ก็อย่างนี้นะคะ นะคะ ทุกท่านสามารถทำได้นะคะปลูกในกระถางก็ได้นะคะปลูกในแปลงหรือว่าปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ได้ที่มีแดดส่องถึงนะคะหอมเนี้ยต้องการแสงแดดจัดนะคะ ถ้าไม่มีแดดจัดเนี่ยใบเขาจะล้มลงค่ะจะเปรี้ยลงเลยนะคะ หอมเป็นพืชที่ต้องการแดดมากค่ะอยู่กลางแดดเลยยิ่งดีนะคะตัวนี้ปลูกในกระถางก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็น สิ่งที่เราต้องใช้ในครัวอยู่แล้วนะคะถ้าเราไปซื้อเขากำหนึ่งก็อย่างน้อยก็ห้าบาทสิบบาทก็เป็นเงินนะคะ เพื่อนๆสามารถปลูกได้นะคะ ค่ะและนี่ก็เสร็จแล้วนะคะตอนแรกว่าจะเอาสองพวงก็พวงเดียวก็เยอะแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปลูกไม่หมดค่ะอ่านี่ก็เป็นวิธีการเตรียมพันธุ์หอมนะคะเดี๋ยวไปดูวิธีการเตรียมแปลงปลูกกันนะคะไปเลยค่ะค่ะต่อไปก็ถึงขั้นการเตรียมดินนะคะจริงๆแล้วดินเนี่ยแม่สดเตรียมไว้แล้วสองวันนะคะหลังจากที่ปลูกพืชอื่นไปก็ก็เตรียมดินใหม่นะคะทิ้งไว้สองวันนะคะเพื่อตากแดดนิดนึงนะคะแล้วก็ฝนตกลงมาตอนนี้ดินเขาแน่นนะคะเดี๋ยวแม่สดจะเกลี่ยอีกนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวให้ปุ๋ยทางดินแล้วก็ปลูกได้เลยค่ะ ค่ะและนี่เราจะใช้ปุ๋ยนะคะให้ปุ๋ยทางดินก่อนที่จะปลูกนะคะเพราะว่าแม่สดไม่ใช้ปุ๋ยคอกเหตุที่ไม่ใช้ปุ๋ยคอกเพราะว่าการย่อยสลายต้องใช้เวลานะคะแล้วก็ปุ๋ยคอกนี่อาจจะมีเชื้อโรคปนมาทำให้พืชผักเราไม่ปลอดภัยนะคะเราก็จะใช้ปุ๋ยทางดินนะคะโดยใช้ของนิวทริแพนนะคะแม่สดจะแปลงเดียวก็จะใช้ประมาณห้าลิตรก็เยอะแล้วนะคะแม่สดจะใส่น้ำในบัวนี้นะคะน้ำเปล่าประมาณห้าลิตรนะคะ แล้วก็จะใส่ตัวสารตัวหนึ่งนะคะก็เป็นอันนี้ใช้นานแล้วนะคะน่าจะครึ่งค่อนปีได้แล้วลิตรหนึ่งเนี่ยใช้ได้ปีหนึ่งเลยนะคะใช้แค่นิดเดียวนะคะเป็นสารดึงให้ปุ๋ยลงดินนะคะแอปซ่าค่ะสดใช้นิดเดียวนะคะเนี่ยค่ะใช้แค่นี้นะคะแค่นี้ค่ะตัวนี้ก็เลยไม่หมดสักทีนะคะขวดหนึ่งใช้นานมากแล้วก็คนๆเสร็จแล้วก็จะใส่เพอร์ซูตัวนี้เป็นตัวกำจัดฆ่าเชื้อโรคนะคะปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและคนนะคะก็จะใช้ป้องกันเชื้อราเชื้อราในดินก็ใช้ไม่เยอะนะคะตามสูตรเขาให้ใช้แม่สดก็ใช้ ประมาณลงดินนะคะหนึ่งฝาค่ะประมาณนี้เลยนะคะป้องกันเชื้อรานะคะเชื้อราเชื้อโรคอีกตัวหนึ่งก็คืออันนี้เป็นอาหารในดินอาหารของพืชนะคะจะเพิ่มจุลินทรีย์ในดินก็เป็นซอยพัดนะคะของนิวทริแพนเหมือนกันอันนี้ก็ซื้อมานานแล้วนะคะก็ใช้เวลาจะเตรียมดินใหม่นะคะเตรียมดินปลูกทุกครั้ง ก็จะใช้ตัวนี้ค่ะใช้ไม่เยอะนะคะเขาเขาให้ใช้สองฝาสองฝานี่ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะแม่สดนี่ห้าลิตรเองนะคะใส่เยอะก็ไม่เป็นไรนะคะตัวนี้เป็นอาหารอของพืชค่ะนะคะเตรียมดินแต่จะทำให้เราสิ้นเปลืองแค่นั้นเองก็เลยไม่ใช้เยอะนะคะอันนี้ก็เหลือเยอะเลยค่ะเสร็จแล้วก็คนแค่นี้นะคะที่แม่สดเตรียมคือไม่ได้ใช้ปุ๋ยคอกค่ะนะคะใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ก็ไม่ใช้ตัวนี้เป็นชีวภาพนะคะถ้าไม่ต้องซื้อเยอะอย่างนี้ก็มีขวดเล็กๆนะคะในช็อปเขามีขายลองไปหาดูนะคะ ค่ะหลังจากเราเตรียมดินแล้วเราจะให้ปุ๋ยทางดินก่อนนะคะ เราจะใช้ปุ๋ยที่เราผสมเมื่อกี้นะคะราดลงไปในดินให้ทั่วๆกันค่ะเหตุที่ทำแปลงแล้วมีขอบไม้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้ขุดดินลึกนะคะใช้ไม้เนี่ยป้องกันการดินไหลเวลาเรารดน้ำนะคะเราจะปลูกในกระถางก็ได้นะคะ ในกระถางก็ทำเหมือนกันแบบนี้นะคะค่ะแล้วก็จะเหลือไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปใช้ในกระถางได้นะคะหลังจากนี้แล้วนะคะไปดูวิธีการปลูกหอมกันเลยนะคะลงวันนี้เราให้ปุ๋ยปุ๊บเราก็จะลงปลูกเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะวิธีการปลูกนะคะเราก็จะนำหัวเนี่ยค่ะอย่างนี้ถือว่าเป็นหัวเดียวนะคะมาจิ้มลงดินค่ะนะคะอันดับแรกเราก็จิ้มตรงนี้ตรงนี้ก่อนนะคะเราต้องการเยอะก็จิ้มตรงนี้ระยะห่างให้เราใช้นิ้วเนี่ยค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เดี๋ยวหอมเขาจะแตกกออีกนะคะวิธีการเสียบหอมก็คือถ้าเราต้องการ หัวนะคะต้องการพันเราจะจิ้มประมาณนี้ค่ะไม่ต้องลึกนะคะแต่ถ้าเกิดเราต้องการใบเยอะๆเลยนะคะไม่ต้องการให้หัวมันเกิดและให้มันอยู่ได้นานแล้วก็จิ้มลงไปลึกๆนะคะจิ้มลึกๆแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ นะคะแต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะจิ้มวางอย่างนี้เขาก็ได้นะคะแต่เวลารดน้ำมันจะเอ็นฉะนั้นเราจะจิ้มแบบลึกนิดนึงนะคะระยะห่างก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเราก็จะคลุมด้วยฟางนะคะเพื่อรักษาความชุ่มชื้นของหน้าดินนะคะแล้วก็ทำให้หญ้ามันไม่ขึ้นเร็วด้วยนะคะเวลา เรารดน้ำช่วงที่ว่าเขายังไม่แตกขึ้นมานี่ก็ไม่ทำให้ต้นเขาเซด้วยนะคะอันนี้เป็นข้อดีนะคะ ค่ะแล้วก็จะคลุมบางๆแบบนี้นะคะฟางนี้สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายต้นไม้หรือว่าขายพวกกระถางนะคะเขามีขายแล้วนะคะ ค่ะอย่างนี้ทุกท่านก็สามารถนำไปทำได้นะคะการปลูกก็ไม่ใช้พื้นที่เยอะเดี๋ยวเราจะไปปลูกลงในกระถางกันด้วยนะคะอันนี้คือคือเรามีแปลงเหลือนะคะเราก็เลยปลูกค่ะปลูกไว้เวลาเหลือรับประทานแล้วก็ยังรักษาไว้เป็นพันธุ์ปลูกในรุ่นต่อๆไปด้วยนะคะพันธุ์หอมนี้ก็สั่งทางอินเทอร์เน็ตก็มีนะคะแล้วก็ราคามีตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทจนถึงยี่สิบกว่าบาทนะคะขึ้นอยู่กับฤดูกาลพืชพันธุ์ด้วยนะคะหนึ่งกิโลก็ปลูกได้เยอะแยะแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มค่ะทั้งแปลงเลยนะคะการที่เราปลูกพืชสวนครัวไว้ทานเองก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะเวลาเราทำงานเครียดๆนะคะเราก็มาดูผักโตได้นะคะเราจะเห็นการพัฒนาการของมันและเราก็จะทานผักด้วยความสุขค่ะ ค่ะถ้าเรารดน้ำให้ชุ่มอย่างนี้เรารดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะคะใครจะรดตอนเช้าก็ได้เย็นก็ได้นะคะ หลังจากปลูกหอมแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปปลูกจิงจูฉ่ายนะคะพืชสมุนไพรค่ะทานเป็นผักทานแล้วสุขภาพดีค่ะค่ะสำหรับท่านที่ไม่มีพื้นที่ปลูกเยอะนะคะไม่มีที่ว่างที่ดินนะคะเราก็สามารถปลูกลงในกระถางได้นะคะโดยการเตรียมดินนะคะหนึ่งถุงได้สองกระถางนะคะหรือสามกระถางก็ได้ดินก็ใช้ประมาณเศษสามส่วนสี่ ของกระถางนะคะกระถางใบนี้เจ็ดนิ้วนะคะเจ็ดนิ้วเราก็ ก่อนอื่นนะคะหลังจากที่ใส่ดินแล้วเราก็จะใส่ ปุ๋ยทางดินให้ปุ๋ยทางดินนะคะเพราะบางทีดินที่เราซื้อมาเนี่ยอาจจะไม่มีคุณค่าทางอาหารครบนะคะเราก็จะใช้ปุ๋ยที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะเทลงค่ะให้ปุ๋ยทางดินก่อนนะคะเราไม่ใช้ปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกนี้ต้องใช้เวลาหมักนะคะหรือว่าค่อนข้างนานนะคะเผื่อว่าเขาจะย่อยสลายเพราะว่าเราใส่เลยปลูกเลยเนี่ยอาจจะทำให้พืชที่ขึ้นมาเนี่ยกำลังต้นอ่อนนี่ร้อนเกินไปนะคะเราก็จะให้ปุ๋ยทางดินแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ปลูกค่ะง่ายๆเลยนะคะจิ้มลงค่ะประมาณครึ่งหัวนะคะใช้ครึ่งหัวก็พอ นี่ค่ะ เราปลูกประมาณนี้นะคะถี่ประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะหรือว่าถ้าท่านใดต้องการเยอะนะคะถ้าเราปลูกถี่ลงไปอีกอย่างเงี้ยค่ะหัวเขาจะขยายพันธุ์ออกมาเนี่ยค่อนข้างได้น้อยนะคะจะมีหัวจำนวนน้อยแต่ถ้าเราปลูกห่างเราก็จะได้กอใหญ่นะคะอันนี้เราก็แซมได้ค่ะถ้ามีหอมเหลือนะคะเราก็แซมอย่างนี้เลยถ้าเราไม่มีฟางเราก็หาเศษใบไม้ก็ได้นะคะหรือถ้าใครที่อยู่คอนโดไม่มีเศษอะไรเลยก็ไม่ต้องคลุมนะคะเวลารดน้ำก็ค่อยๆลดถ้าลดแรงๆลดด้วยสายยางก็อาจจะทำให้หัวของเขา ล้มนะคะค่ะและนี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับพื้นที่น้อยค่ะใช้วิธีปลูกแบบนี้นะคะค่ะวันนี้ก็จะพามาปลูกจิงจูฉ่ายนะคะซึ่งเป็นพืชสมุนไพรนะคะที่กำลังนิยมกันตอนนี้เลยนะคะในใบสรรพคุณแจ้งว่ารักษาหรือป้องกันโรคได้เยอะค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เป็นผักที่สมาชิกในครอบครัวชอบทานกันนะคะ แม่สดซื้อพันธุ์มาประมาณสักหนึ่งถุงนะคะแล้วก็เอามาเนี่ยค่ะขยายได้เต็มอ่างเลยนะคะจากนี้นะคะก็คือทานบ่อยเราก็จะขยายพันธุ์ต่อลงดินนะคะเดี๋ยวแม่สดจะขุดตรงนี้เอาไปขยายพันธุ์ต่อนะคะขยายพันธุ์โดยการแยกกิ่งนะคะถ้าเราจะไม่ใช้เมล็ดนะคะจริงๆเขามีเมล็ดแต่เมล็ดเนี่ยจะนานมากค่ะกว่าที่ว่าจะโตขึ้นมานะคะเราก็จะขุดลงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะขุดเอาไปแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปแยกนะคะ หลังจากขุดอย่างนี้แล้วนะคะเราจะต้องเติมดินนะคะลงในในในจุดที่เราขุดไปนะคะ เดี๋ยวพอยอดใหม่เขาออกมานะคะเขาก็จะลามลงไปหาดินใหม่เองนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าพื้นที่ใหม่ค่อนข้างเยอะค่ะ เนี่ยค่ะเราจะงัดขึ้นแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะก็ปลูกได้เยอะแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเติมดินลงไปในหลุมที่เราขุดมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเอาดินมาเติมอีกนิดนึงก็รดน้ำเดี๋ยวเขาก็จะแตกลามลงไปนะคะเดี๋ยวไปดูแปลงใหม่กันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็เราจะมาปลูกจิงจูฉ่ายตรงนี้กันนะคะบริเวณตรงนี้เป็น ที่ในสุดของที่เลยนะคะที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะตรงนี้ก็จะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เพราะว่าติดกำแพงติดต้นไม้ใหญ่นะคะเราก็จะอาศัยตรงนี้เพราะว่านิสัยของจิงจูฉ่ายก็คือไม่ชอบแดดมากนะคะชอบแดดรำไรนะคะเราก็เลยเอามาปลูกตรงบริเวณนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้แสงไม่ค่อยส่องถึงมากนะคะเราก็ไปเตรียมแปลงก่อนนะคะก็ด้วยการขุดดินเนี่ยค่ะขุดดินที่มีอยู่แล้วเนี่ยค่ะนะคะขุดดินแล้วก็ตีดินให้ย่อยเลยนะคะ หลังจากเตรียมดินแล้วนะคะเราก็จะให้ปุ๋ยเช่นเคยนะคะเราไม่ใส่ปุ๋ยคอกแต่เราจะให้ปุ๋ยทางดินของนิวทริแพนนะคะแล้วก็ใส่เพอร์ซูเพื่อป้องกันเชื้อโรคทางดินด้วยนะคะเชื้อโรคเชื้อราเราก็จะรดน้ำแบบนี้ค่ะใส่ซอยพัดไปสองฝานะคะคือทำเองนี่เราไม่ต้องประหยัดปุ๋ยก็ได้นะคะเพราะว่าใช้นิดเดียวค่ะใช้สองฝาเองเราก็จะให้ปุ๋ยทางดินแบบนี้แล้วก็ป้องกันเชื้อโรคไปด้วยนะคะทำให้ดินร่วนซุยค่ะนะคะแล้วเพิ่มไส้เดือนในดินด้วยนะคะเพราะว่าเป็นปุ๋ยชีวภาพนะคะขั้นตอนเตรียมดินก็ตามนี้นะคะค่ะหลังจากที่เราเตรียมแปลงเสร็จแล้วนะคะเราก็มาดูวิธีการแยกกันเลยค่ะนะคะเขาเมื่อกี้เราแยกแปลงใหญ่มาเป็นกอแบบนี้นะคะเราจะเอามือดึงอย่างนี้ค่ะนะคะรากเขาจะยาวนะคะอันนี้ก็คือหนึ่งต้น นะคะเราก็จะขุดปลูกแบบนี้ค่ะแค่นี้เองนะคะไม่ต้องลึกนะคะ นะคะ ค่ะ ค่ะแล้วเราก็ปลูกแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปลูกในกระถางกันเลยค่ะตอนนี้มาดูวิธีการปลูกจิงจูฉ่ายลงในกระถางนะคะคอนโด ทาวน์เฮาส์บ้านพักบ้านเล็กบ้านน้อยนะคะสามารถทำได้เราซื้อดินมานะคะก็ใส่ไปสองกระถางก็พอแล้วนะคะสำหรับเวลาทานนะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยให้ปุ๋ยทางดินค่ะที่เมื่อกี้ผสมให้ดูนะคะ เราใส่ปุ๋ยทางดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปลูกจิงจูฉ่ายเนี่ยค่ะที่เราแยกกอมาแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะจริงๆตรงเนี้ยสามารถแยกได้สองต้นเลยนะคะแต่อันนี้เรา ปลูกแค่นี้เราก็ เอาลงกระถางเลยค่ะยัดให้เสมอดินให้เสมอตรงนี้นะแค่นี้เองนะคะค่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเราก็ปลูกเนี่ยค่ะเป็นผักที่สังคมเมืองก็สามารถทำได้นะคะแค่นี้เองค่ะหลังจากนั้นเราก็รดน้ำนะคะดินยุบก็ให้ดินค่ะดินยุบก็เติมดินลงไปนะคะเขาก็จะแตกยอดให้เราได้เก็บรับประทานนะคะวิธีเก็บรับประทานเราก็ตัดทั้งก้านเลยได้นะคะตัดอย่างนี้ค่ะลงไปได้เลยนะคะเป็นพืชสมุนไพรที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นให้สุขภาพที่ดีค่ะเขาก็ติดง่ายโตเร็วนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับวิธีการปลูกหอมแล้วก็ขยายพันธุ์จิงจูฉ่ายนะคะคลิปหน้านะคะเราก็จะพาไปดูวิธีการปลูกผักอื่นๆอีกนะคะในแปลงของเรามีผักหลายอย่างเลยนะคะ ค่ะถ้าชอบนะคะช่วยกด Like กด Share กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อว่าท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของเราค่ะสวัสดีค่ะ